ครับพี่น้องกะมาพบพ้อกันตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อยู่ที่ใฮยูคาน้อยพี่น้อง โอ้ ลมแฮงคักเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งลมพัดต้นยูคาเนาะครับ ลมแฮงพี่น้อง ลม มีแต่ลมเลยครับผม ท้องฟ้าเพิ่นก็ครึ้มๆ พี่น้องพุ้นเนาะครับผม ครึ้มๆ มืดๆ จังซี่แหละพี่น้อง มีแต่ลมเนาะครับ กะติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง กะบ่มีฝนนะครับ นี่ลุงทองก็พามาชมบรรยากาศในไฮ่ในสวนเนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองก็พามาชมยูคาน้อยของลุงทองกะ โอ้ หญ้างามแฮงพี่น้อง <laughs> หญ้างามแฮงเนาะครับผม นี่แถวนี้ก็ท่วมต้นยูคาน้อยหมดแล้วครับพี่น้อง หญ้านะครับผม นี่หญ้านกเขา นี่ทางลุงทองเอิ้นหญ้านกเขาเนาะครับผม หรือหญ้าใบแหลมพี่น้อง ยูคาเพิ่นก็ใหญ่คืบคลานไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าลมแฮงโพด นี่ต้นเอนต้นงอไปหมดแล้วละ <laughs> ลมแฮงโพดเนาะครับผม เสียงลมพี่น้อง เสียงลม โอ้ย สุดยอดเลยครับผม ลมพัดเบิ่ง อุ้ย ปลิวใบอ่อนใส่กันสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ดูเนาะครับผม หนูนาย หนูนายอยู่พี่น้อง <laughs> มันสำปะหลังลุงทองปลูกไว้กะใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวลุงทองพาไปเบิ่งไกลๆ จักหน่อยเนาะครับผม ใหญ่แล้ว พอได้ขุดขายอยู่ปีหน้าพี่น้อง ขุดออกแล้วลุงทองก็สิลงยูคาให้หมดคือเก่าเนาะครับผม ลงยูคาหมดเลยเนาะครับผม ยูคาแถวนี้ก็ใหญ่แล้ว ป่าข้าวโพดก็ใหญ่แล้วพี่น้อง เป็นตาได้กินอยู่ โอ้ย ลุงทองก็ลืมว่าลุงทองสิเอาไอ้น้ำส้มควันไม้มาฉีดกันหนอนเนี่ยก็เลยลืมพี่น้องเอ้ยเนาะครับผม มัวแต่ยากไปตัดไอ้หญ้าในนาอยู่นะครับ บาดนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ทั้งนา ลุงทองก็สิขึ้นมาไฮ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาพัฒนาอยู่ไฮ่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม ยูคาน้อยก็งามสวยงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็แตกแขนงดีดีพี่น้อง <laughs> นะครับผม มันก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ลุงทองก็ปลูกไว้กับป่ามันนี่ก็ใหญ่คือกันยูคานะครับ เพิ่นได้รับปุ๋ยจากมันสำปะหลังเนาะพี่น้อง ลุงทองก็ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง นี่ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่สูตร 16 16 8 พี่น้อง นี่ ลุงทองใส่ปุ๋ยสูตร 16 16 8 อุ้ย นี่ก้านแดงพี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่งนะครับผม โอ้ งามแฮงนะครับ ทางนั้นก็เป็นเกษตรศาสตร์ 50 พี่น้อง ผสมผสานกันหลายพันธุ์นะครับผม พู้น ไปพู้นละพี่น้อง พื้นที่ไร่หนึ่งกับสองงานนะครับผม นี่ปลูกมันสำปะหลังไว้นี่พี่น้อง ก็ค่อนข้างสิงามดีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาใส่ปุ๋ยรอบสองให้เนาะ <coughs> โอ้ย จามพี่น้อง ขอโทษหลายๆ นะครับผม หญ้ากะขึ้นมาคืนพี่น้อง ลุงทองก็บ่ได้ฉีดดอก ลุงทองก็มาถากอ้อม อ้อมเหง้าซื่อๆ เนาะครับผม ครับ ประมาณนี้แหละครับผม <coughs> สวัสดีครับ อุ้ย จามสองเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย